สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการสวดพระอภิธรรมศพนางยุพา ลายเลิศ วันนี้เวลา 19 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศาลาเสถียรไทยวัดธาตุทองในการสวดพระอภิธรรมศพนางยุพา ลายเลิศนางยุพาเกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2461 เป็นธิดาของนายเทียนและนางเพิ่มทวีสินจบการศึกษาจากโรงเรียนผดุงดรุณีและโรงเรียนฝึกหัดครูบ้านทวายได้รับวุฒิการศึกษาปม.หรือประโยคครูมัธยมด้านครอบครัวสมรสกับนายฉัน ลายเลิศมีบุตรธิดา 3 คนคือนางสมพรสารสินดร.บุษกรกาญจนจารีอดีตพระอาจารย์ที่ปรึกษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งทรงศึกษาที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนายเทียนชัย ลายเลิศกรรมการผู้จัดการบริษัทยิปอินซอยนางยุพาถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาด้วยสาเหตุไตวายสิริอายุได้ 93 ปี